นี่โบนัสแน่ใช่ไหมเนี่ย ทำงานแล้วได้เงินน้อย ไม่รู้เมื่อไหร่จะประสบความสำเร็จสักที คุณหมอมีคำแนะนำไหมคะ
หมอเริ่มต้นอย่างนี้ดีกว่าเนาะเรื่องของจำนวนเงินเนาะมากน้อยเนี่ยหมอมองว่ามันแล้วแต่ว่าเราไปเทียบกับอะไรหมออยากจะพูดให้มันกว้างกว่านั้นเนาะบางคนเนี่ยเอาเรื่องของตัวเงินไปผูกไว้กับเรื่องของความสำเร็จจริงๆทุกๆอาชีพไม่เพียงแค่เฉพาะหมอหรือแพทย์นะครับคนเราเนี่ยประสบความสำเร็จได้ทุกอาชีพในทุกๆคนเนาะหมออยากให้นิยามความสำเร็จของตัวเองไว้ก่อนว่าจริงๆแล้วความสำเร็จของฉันคืออะไรล่ะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเพราะว่าบางคนเนี่ยมักจะไปผูกความสำเร็จไว้กับเรื่องของตัวเงินบางคนเนี่ยอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะมีนิยามความสำเร็จของนโปเลียนฮิลที่หมอชอบมากพอหมอได้รู้นิยามความสำเร็จแบบนี้หมอเลยรับมาเป็นนิยามความสำเร็จของตัวหมอเองเลยว่าความสำเร็จของหมอที่วางไว้เนี่ยคือแบบนี้มีอยู่สามข้อด้วยกันข้อที่หนึ่งเลยคือมีคนที่เรารักและมีคนที่รักเราถ้าเกิดสองคนเนี้ยเป็นคนเดียวกันได้ยิ่งดีเขามีวิจัยที่มันศึกษาเรื่องของคนที่มีความสุขจริงๆแล้วความสุขในชีวิตของคนเราขึ้นอยู่กับคุณภาพของความสัมพันธ์มากที่สุดคนไหนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีเนาะคนนั้นมีความสุขหลายๆคนมุ่งหาเงินไปหาเงินสุดท้ายแล้วบั้นปลายอยากได้อะไรก็อยากจะได้ความสุขนั่นแหละหมอเลยให้เรื่องนี้เป็นเบอร์หนึ่งนะครับผมข้อที่สองก็คือมีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดีพอเวลาอายุเยอะไปแล้วมีความเจ็บป่วยเนาะมีโรคประจำตัวต่างๆมากมายเลยก็เลยทำให้เป็นทุกข์กับการเจ็บป่วยต่างๆเนี่ยแล้วก็เรื่องของสุขภาพใจเนาะหลายคนเนาะมีเงินมากมายแต่เครียดมีปัญหาทางใจเยอะแยะเลยเพราะฉะนั้นหมอมองว่าไม่มีประโยชน์ข้อที่สามมีเงินมากพอที่ทำให้ชีวิตเราเนี่ยมีทางเลือกแล้วก็มีเวลามากพอที่จะใช้เงินนั้นและนี่ก็คือสามข้อเนาะที่หมอกำหนดไว้นะว่าเนี่ยความสำเร็จของหมอเนาะลองไปดูแล้วกันเนาะว่านิยามความสำเร็จของเราแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงหมอเชื่อว่าทุกอาชีพประสบความสำเร็จได้เหมือนกันหมดไปนิยามความสำเร็จของตัวเองให้ดีแต่ว่าถ้าเกิดชอบนิยามความสำเร็จของนโปเลียนฮิลเนาะก็ก๊อปปี้กันไปได้เลยนะครับผม